เปนบนใช่รึนี่เป็นวัเน,นเข้าแล้วตรงนี้ไมหมล่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพวนั่นน้ำพวกแล้วน,ะน,วน้ำอะไรพวกวะพ่อวไปได้ไ,ไงตร<อ>นีน้อันนี้แจกวันนี้ขอบคุณค่ะอร่อยไหมคะอร่อยค่ะอร่อยที่สุดเลยใช่ไหม น่ารักกอนบนี่ลกอันบนน่ลเถึงใก็จต้องนงาึงแจนะปลาส้มค่ะปาส้มเหรอพี่มิ้เป็นคนแจกค่ะของร้านแม่เล

ขายของเจ้าอิจฉลาดมาเองสวนมั่งเลยได้ไหมไก่ปลาโนกอร่อยไหมคะเนี่ไม่ได้ขายไก่ไงมาแจกไก่มาแจกไก่มาแจกไก่กินไม่หยุดเลยไก่เนี่ยแกะปลาส้มด้วยปลาส้มไม่เลยปลาส้มมาไม่ทันหมดแล้วปลาส้มมาไม่ทันบอกบอกป้าเดนไปซื้อที่ร้านเลยมาตกเน่เขาบอก ยี่หานลูกยีมหานค่ะโอเคเนต้ทนรับแนะนาตัวใหม่ค่ะแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะน้องๆอะไรนะคะนี่ไม่ด่ทำนี่เป็ดปลาลามเาปาปอ่ะแล้วคนนั้นราคะคนนั้นคือไทยไหมคะปลย หน่อยหน่อยนะคะมันลูกอันนี้สวยเยอะอันนี้สวยเยอะทุกพระรามุกพราม6แสดงสเต็บหน่อยค่ะแสดงลูกเต็มหน่อยชุดที่แวไม่ได้แกน้วป้ามกันขอบคุณนะคะ